โอเคนะครับก็กลับสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับสู่เกม Point Blank กับนาวาเกม เอ็ม ซี
ครับผมไม่ได้ครับผมไม่ได้อยู่ในเกมฮะ
สวัสดีครับ ขอคุณเข้าเกมมาสิครับผมรออยู่ในเกมก็ตอน
ผมกำลัง test action อยู่ครับ
คือตอนนี้ก็คืออ่ะถ้างั้นเดี๋ยวนาวาคุยไปด้วยเดี๋ยวผมเล่นเอง
ครับ
กันนะ เข้าห้องนี้
มาเข้าเกม ถึง
โอเคถ้าเกิดมันกระตุกหรือมันค้างนะเพราะไม่รู้เป็นไงเหมือนกันค้างอ่ะนี่แม่งไม่ค้างครับโอ้เจ๋งมากครับแม่งไม่ค้างแล้ว กดตัวจีได้ไหมมาแล้วได้ครับ คือถามว่าทำไมผม
อ้าว คราวนี้ของผมไม่ได้แล้วฮะ
ผม ทำไมผมถึงต้องใช้ปืนนี้เพราะว่าผมอยากใช้ปืนนี้มีปัญหาไหม เออตายเลยใช้ปืนนี้ดีกว่าปืนผมปืนโปรด ก็ตอนนี้ห้องก็เต็มแล้วนะครับนาวาก็เข้ามาไม่ได้แล้ว
รอรอรอ
ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรปัญหาขัดข้อง ไปแล้วอัดตามอัธยาศัยเลย แต่ตอนนี้ต้องหนีก่อนชุบ พอโยนเข้าไประเบิด
เข้าใหม่ก็ได้วะ
โอ้หัวแตกโป่ง นาวาก็ช่วยพูดอะไรนิดนึงหน่อยก็ได้นะครับ
ครับ
เขาเพิ่ง
กำลังแก้ปัญหาอยู่นะฮะมันไม่ขึ้น
เขาเพิ่งอัดไปแค่ประมาณนาทีเดียว
ทำไมไม่ยอมขึ้นเว้ย ไม่ยอมขึ้นอ่ะ
นี่ครับโยนระเบิดไปแล้วเยี่ยม นี่แมทคิวด้วยได้แมทคิวครับโอ้โหโชว์เทพในคลิป
เอ้ยไม่ยอมขึ้นเว้ย
โอ้ ย โหแป๊บเดียวขึ้นไปที่สามแม่เจ้าโอเคคลิป Point Blank นี่ก็จะได้ลงหรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยทำไมของเขาไม่ขึ้นวะ
ไม่รู้เหมือนกันไปดูดิไปดูใน เออได้แล้วหนึ่งตัวแต่ตัวนี้ไม่ได้ โอ้ยเข้าไปถูกลุมสกรรม เออว่ะลืมเปิดใช้ item code เอามาฟังเป็นไงอีกแล้ว โยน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 ปืนทิ้งไม่ได้
ทำไมไม่ยอมขึ้นอ่ะ
เนี่ยโอ้โห กดลงทิ้งเลยโว้ย เนี่ยโอ้โหฆ่าเข้ามาฆ่าได้ตลอดตอนนี้
เฮ้ยไม่ยอมขึ้นอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้เราได้เป็นที่หนึ่งแล้วเว้ยเจ๋งครับโชว์เทพไปคลิปแต่ตอนนี้ถูกถอยหลัง
เอ้ย frame rate ไม่ยอมขึ้นวะ
รอสักพักนึงดิอันนี้ก็ผมก็คือมาเปลี่ยนโปรแกรมอัดนะครับจากตอนแรกที่ผมเคยลงคลิปไปก็คืออัดโปรแกรมแฟบ แต่ตอนนี้อัดโปรแกรม Action แทนนะคะเพราะว่ามันเล่นเกมนะครับมันโคตรเล่นเกมนี้มันลื่นมากจริงๆคือมันโคตรโคตรมันไม่กระตุกเลยสักนิดอะ นี่เข้ามาได้ double kill เลย
เดี๋ยวพอจับลงใหม่ใช่ไหม
โอ้โอ้โห headshot ด้วยอักครับ มาดิมาดิสู้สู้ดิสู้ดิ
อ๋อมัน เออ มันไม่ยอมขึ้น
อุ้ยระเบิด แหม เกิดการคีย์บอร์ด ค้าง ทำไมทีมผมนี่ขนาดไอคนที่เป็นยศยศเพชรยศยศสองดอกนี่มันยังไม่ใช้ปืนเทพเลยเนาะ ไม่เอาเข้ามาแล้วเออผมยังหายศสองดอกไม่เจอเลยตอนนี้มันหายไปไหนเอ่ย ตอนนี้ผมฆ่าไปสิบเอ็ดแล้วครับคงทั้งทีม โอโอ
ก็เรื่องของคุณฮะผมกำลังเครียดกับไอ
ไอโอโอ
ไอโปรแกรม Action บ้าๆนี่อยู่นะฮะ
ไอโอโอไอสักอย่างอยู่ไหนครับ
คือมันหายเรื่องจริงแต่ก็คือ
หาไอตัวโอไม่เจออยู่ไหนวะ
เขา กดถ่าย
นี่ครับโอ้โห
มันไม่
แม่งใช้ลูกซองครับ
ตอนเนี้ยมันไม่ยอมขึ้นนะฮะ
โอ้โหเข้ามาแล้วระเบิด มาแล้วมาแล้ว โอ้โห แม่งเอฟเฟกต์อย่างเท่ครับ ซองไหนครับ ซองคุณอยู่ไหนเอ่ย แม่ ผมแพ้คนกากาผมแพ้ฝั่งนู้นได้ไงเนี่ย คือฝั่งของเขาจะมีอยากจะมีเกมนะ โอ้โหโดนโดนสองทาง ไม่ไหวไม่ไหวโดนสองทาง นาวาอยู่ปะเนี่ย
อยู่
เห็นเงียบไป
เอ๋อไม่ไม่ลองดีกว่าขี้เกียจถ่ายแล้ว
ลงระเบิดเข้าไป
มามามาคุณอยู่เซิร์ฟไหน
อยู่ห้องเดิมห้องห้อง ห้องกดตามมาเลยครับ นี่ครับใช้คิดแล้ว มาแต่คุณไม่อยู่คนละฝั่งกับผมอะ มาดิ ฝั่งคุณนำอยู่เร็วเข้ามาแล้วเกมจะจบแล้ว
ห้องเต็มมาเข้าไม่ได้
อืมก็เซิร์ฟเต็มเหรอ
ห้องเต็ม
โอเคก็เดี๋ยวผมเพราะว่าผมยังทำอะไรไม่เสร็จ
งั้นขอทำอะไรสักครู่
นี่อ่ะโอ้ฆ่าได้สามตัว
ขอทำอะไรสักครู่นะ
นำคนนำคนใช้คิด เชียคิวเลย หนักไม่ใช้คิด
ลบไอแอค ลบไอ action แล้วลงใหม่
นี่ครับมาแล้วครับคิด
action ตายซะเถอะ
แหม แพ้เว้ยแพ้แพ้แพ้ซอง ชนะคิดชนะเอ้ยเมื่อกี้ของของเราค่ะเกือบเท่าเอฟซีด้วยนะแล้ว
เรื่องของคุณนะ
โอ้เข้าไปหาระเบิดร้อยติ้วเลย
ลบ action เสร็จแล้ว
อืมก็ โอเคก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก โอ้โห
ผมพอแก้ปัญหาเพื่อนเสร็จปุ๊บเป็นปั๊บนะครับ
ใช่ครับเมื่อกี้ผมว่านั่งเกมปัญหากันอยู่นานนะนะ
ทำไมวันนี้อ่อนช้าจัง
โอเคน่าเสร็จแล้ว
ฮะทำไมวันนี้อ่อนช้าจัง
เอาออก อ๋อวันนี้ผมไปเรียนนะผมไปทำอะไรไหนนะเข้ามาห้อง สิบครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาห้องแป๊บหนึ่ง
แป๊บ
เข้ามาห้องอะไรดี ห้องที่นี้ ห้องเอ่อ ห้องที่ยี่สิบเก้าแหละเข้ามาเลย อืมเข้าไม่ได้ เฮ้ยอย่าดิ เข้าห้องที่ยี่สิบเก้าครับนาวา
กำลัง
ก็ค้นหาเลยครับ
แป๊บนายกดไปก่อนเลย
อ๋อมันนาวาทำไมอ่ะ
ก็กำลังลง action อยู่ไง
เมื่อกี้ไปกดผิด โอ้ยฝั่งผมนี่ก็เทพอยู่ โอ้ใช้พินิจฟ้าให้ดูว้า ฝั่งผมรู้สึกจะนำอยู่เนี่ย อุ้ยฝั่งผมมันมียศยศยศดอกไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ผมไม่กลัวไม่กลัว นาวาคุณก็เข้ามาเร็ว
อ่ะ เปิด action เล่นเล่นเฉยๆค่ะ
ๆฝั่งผมจะตายอยู่แล้วครับ
เข้ามาแล้วคนไทยไว้เนี่ย
ถ่ายอยู่ครับก็ถ่ายตั้งแต่อันที่แล้วแล้ว นาวาเห็นแล้วว่าเนี่ย มันมียศมันมียศดอกคนหนึ่งอ่ะมันใช้มันใช้คิด
โอ้ยทำไมเน็ตเรากากจังอ๋อ
โอ้โหโดนคิดรุมอีกตัวหนึ่ง โอ้คิดมัน
มามามา
คนใช้คิดไอ้คนใช้คิดแม่งหนึ่งร้อยมันหนึ่งร้อย เลือด
คุณอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่หลังคุณเนี่ยคุณเกิดเมื่อกี้เข้าเข้าเข้าไปแพ้ ออกไปบวกได้
โอ้โห
โอ้โหมันอยู่ไหนนาวา
ตายเรียบร้อยฮะ
กูจะ
เออก็คือแก้แสน
หันโอ้ยแม่งหันมาเจอ
แก้แก้ตั้งนานกว่าจะได้นะฮะ
กดกดกดเลยดีเลยเลยเดี๋ยวผมขอ
ย้ายห้องย้ายห้องย้ายห้อง
มาเลยครับเดี๋ยวผมตามมาเลยเดี๋ยวผมเครื่องมาเลย
ต่อไป
อ่าไม่ใช่มันก็เข้ามามันก็จะได้ครับ
ย้ายห้องสิ
ย้ายสิตอนนี้มีเงินอยู่หมื่นกว่า ก็ย้ายสิครับคุณอยู่ห้องไหนอะเพื่อห้องนะครับตามคุณ
กำลังหาอยู่ ห้องสามเจ็ด
มาแล้วครับ อยู่คนฝั่ง
มาคนละฝั่งฮะ
โอ้โหคุณนาวาอยู่ฝั่งคนดี คุณเดี๋ยวผมเชิญใครแป๊บหนึ่งครับ คนที่มันมาให้มันมา
เออ ผมฉลาดแกมโกงอะนะ
ชัวร์มาก ไม่มีใครรับเลยเหรอ รับหน่อย เพื่อนไม่ออนสักคน
อะไรเหรอ
เพื่อนไม่ออนเลย ช่างมัน โอ้อ้าวเกมจบแล้วเหรอ
ครับ
ย้ายห้อง
หามั่งดีกว่า
เดี๋ยวเราหาให้ เออเอาห้องสิบห้าเออประมาณ
โอ้โห ย้ายดีกว่า
ทำไมอ่ะ
โหดเกิน ดูคิวเดสแหกนะฮะ
โอ้ไม่มา คนเดียวก็ชนะเลย
มาห้องยี่สิบเอ็ด ห้องยี่สิบเอ็ด
ไอ้ยฉลาดเกมโกงนะอยู่ฝั่งเดียวกันนะ แน่เกียนเดียวครับทัน ขายสองคนเข้ามาลูกใครก็ได้เข้ามาสองคน เดี๋ยว ทำไมนาวาเกียนอีกแล้ว ทำไมกันนี่ย้ายห้องดีกว่าไปห้องอื่น เดี๋ยวรอกรุณารอสักครู่ เดี๋ยวผมหาห้องแป๊บนึง เอาห้องนี้แล้วกันนาวากดตามมาเลย
เล่น
โอ้ไม่มีใครอยากอยู่ฝั่งเราโอ้นาวาอยู่ฝั่งนั้นน่ะโอ้
มาดิ
อยู่ฝั่งฝั่ง ยังไงเออ
กดเลยตอนนี้แหละกดเลย คนเต็มแล้วกดเลย
มา ฟังนี้กันนาวากว่าจะได้เล่น
แล้วมายืนถ่ายกันมายืนถ่ายกันตึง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 
เฮ้ยทำไมนาวามีดอย่างนั้นวะ คือได้แล้วเหรอ
เอ็มเจ็ดนะ มีด เอ็ม เจ็ด
บ้ามี มีด เอ็ม เจ็ด ทำไมเป็นเอียงข้างนั้นน่ะ
ก็มี เอ็ม เจ็ดไง
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันเห็นเป็นเป็นเหมือนมีด เอ จี เอช อะไรสักอย่าง
เมื่อกี้มีคนมีคนหนึ่งเขามายืนซ้อนผมมั้ง
โอ้ฆ่าใครไม่ได้เลยปืนมันกากมากเลยตอนเนี้ยไม่อยากได้ปืนเนี้ย
ดูผมซะก่อนสามใต้ศูนย์นะฮะ
แป๊บนึงครับขอตัดคลิปแป๊บนึงครับเซิร์ฟเวอร์ถูกตัดขาดอีกแล้วเป็นไงไม่รู้ขอตัดคลิปแป๊บนึงครับโอเคครับก็กลับมากันต่อเมื่อกี้เกิดปัญหาเกมหลุด เอ่อเอาห้องไหนดีนะวะห้องห้าเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปห้าเอ้ยไม่ไม่ได้นี่วะ
ทั่วไป ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดใช่ไหม
ทั่วไปร้อยสิบเจ็ด
โอเคเดี๋ยวผมกดตามนาวาเลยดีกว่า หาห้องเลยเอาเดี๋ยวผมหาเองแล้วกัน
ทั่วไปร้อยสิบห้า
โอ้ไม่เอาห้องนี้ เดี๋ยวเอาห้องเออ
อยู่เซิร์ฟแลนด์นั่น
ก็เซิร์ฟอยู่กับนาวา
ห้องนี้ห้องสิบเจ็ด
นะ
สิบเจ็ด
เอ้ยทำไมเราอยู่คนละห้องกับนาวาวะอ๋อเซิร์ฟเวอร์สิบห้าก็บอกเซิร์ฟเวอร์สิบเจ็ด อ่ะเข้ามาแล้วครับ นั่นไงไม่เกรียนอีกช่างมัน เล่นไปเลย มันชอบเกรียนอ่ะพวกเนี้ย เชื่อดิถ้าฝั่งมันแพ้นะโอ้โห ทำไมกันนี่
ถ่ายอยู่
เอ้ยฝั่งไม่ค้างทำไมฝั่งมันใช้น่ะไอ้นี่วะอาร์คเย็น
ค้างอยู่ไหม แหลกไหม
เออ ไม่แหลก ดื้อ
ธรรมดา
เออธรรมดาเหมือนไม่ได้อัดทำไม
เผื่อหลุด
ก็ไม่รู้ดิอัดอยู่ดีๆมันก็หลุดเอง
โอ้โหคุณเกณฑ์ฮะยิงผมทำไมฮะ
ไม่รู้ครับก็เห็นไม่รู้ใครครับ เห็นเมื่อกี้เห็นมันวิ่งมาแล้วไม่รู้ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
อ่าฮะเดี๋ยวยังไม่เอาจริง
ก็ฝั่งคุณมันเก่ง
ยังไม่เอาจริง
ก็ฝั่งคุณมันเก่งกว่า โอ้ยฝั่งผมก็มียศยศเพชรเข้ามาแล้วครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ครับยศเพชรยศเพชรฆ่าได้แล้วโอ้ไม่ใช่ยศเพชรวะผิดคน ยศเพชรฆ่าได้แล้วโอ้โห โอ้
เอาจริงละ
โอ้ขโมยอักเอ้ยออกกำของบัก อยากได้อาร์คอะ
เอ้ยโหยระเบิด
เอาป้าไว้ให้ออกขึ้นไม่ได้บักติด ไม่เอา ได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆ
โอ้โห
แหม
ทำไมกากจัง
ผมฆ่าได้คนเดียวเอง คุณฆ่าทั้งสอง แหมฆ่านาวาไม่ได้นาวาวิ่งมาซ้อนไอ้ยศเพชรยศดอก นาวาวิ่งมาซ้อนเลยเมื่อกี้เห็น ระเบิดไหมอุ้ยระเบิดมา ไม่กลัว เอาระเบิดกลับ ไฟมากเลย โอ้ยหน้าหวานก็ยิงเราอยู่ได้ ตัวบั๊กเลยเองไหมเนี่ย เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ไอ้ยศไอ้ยศดอกอยู่ตรงนี้ เห็นแล้วเออ เห็นเขา เหลือเหรอโอ้ยนาวาเมื่อกี้นาวาเลือดลดเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้เรายิงได้ นาวาเลือดลดเท่าไหร่
ฮะ
นาวาเมื่อกี้นาวาเลือดลดเท่าไหร่ เท่าไหร่
ไม่รู้
เมื่อกี้เรายิงไปทีเดียว ฟิงฟิง เอ้ยมันยิงเรา
โอ้โห
อุ้ยแม่งโดนเลือดเหลือสิบสามใครวะเมื่อกี้แม่งโยนระเบิด โอ้ยแม่งก็ยิงเราจัง เหมือนผมเป็นไก่เลยเนี่ยกากมากยิงไม่ฆ่าได้ตัวเดียวฆ่านาวา ไม่เหลือได้ได้ตัวหนึ่งเลย ก็ยังดี เอาหมดแล้ว กลายเป็นโกโกคันนู่น โห
โอ้ย
ปืนนี้แม่งได้เคเชงเฮดช็อตด้วยเจ๋งว่ะ นาวาฆ่าได้เจ็ดตัวแล้วครับตอนนี้ นาวาวิ่งเข้าไปหาระเบิดหรือเปล่ามันคือใครไม่รู้ นาวาอีกแล้วครับเมื่อกี้เห็นอุ้ยไอ้นี่แม่งยืนค้างตรงนี้นี่ว่าลืมยิง ยิงแม่งเลย ไกลๆนั่นนะโยนระเบิดไปแล้ว เงียบสอยคออะไรอะ
มาใครช็อตฮะ
ไม่รู้ครับไม่ใช่ของผมครับของผมไม่ได้ช็อตครับ ยังไม่ได้ยินเสียงใครช็อตอะไรเลย หรือช็อตก็ไม่รู้ครับช่างมันเดี๋ยวปิดไมค์เปิดไมค์ หายช็อตยัง
โอ้
หายช็อตยัง
ย ยังมันตี หายแล้วหายแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยเอาเอาเมาส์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 ขยับไม่ได้เอาเฮ้ยเฮ้ยขยับไม่ได้เอาได้ละ
อ่า อยู่ดีๆหลุดกระทันหันแป๊บนะ
ก็ ใครหยุดใครหยุดเลย
เหมือนมีใครทัก
นาวาหลุดเหรอ
ไม่หลุด มันเด้งมาหน้าเดสก์ท็อปเฉยเลย
โอ้แพ้อีกแล้ว ตอนนี้ก็ไอ้พวกนั้นมันก็เข้ามากันเยอะอยู่ คุณ นี่อ่ะโอ้โห
โอ้ย
ซ้ำ โอ้ยถูกสอยจากข้างหลัง โอ้ยอาร์กอะอยากได้อาร์กอะ ฝั่งนาวามีรถเข็นเข้าไปอีกแล้ว โอ้ยแม่งสองหลายทางจริง
โอ้โหย
ตอนนี้นาวาเริ่มเก่งแล้ว โยนระเบิดไว้แล้วโยนเท่าที่มีโยนเลย รู้สึกทำไมเราโยนระเบิดได้ไกลขึ้น โอ้ my god โอ้ my god โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ ฆ่าใครไม่รู้แต่ฆ่าได้แล้วตัวนึง โอ้ my god โอ้ my god โอ้เย่โอ้เย่
รู้สึกเหมือนเห็นเกสนะ โอ้โหยเทพวอยโป
ใครว่าเทโบ พอไม่ได้โปรกินยังวิ่งผ่านแล้ว พี่กำไม่ไม่ไม่อย่าตายเลย โอ้โหเข้ามาเนี่ยก็เจออีกแล้ว ท่านพี่น้อง เอา พี่เชีย
เนี่ยเทพวอยโปเนี่ย
ตามไอทีวายนั่นก็โปรหรือเปล่า โอ้ยนะครับผมโชว์สไนครับสไนกากา เออระเบิดแล้วทำไมต้องตายกันเยอะนี่ มาขอแค่อันเดียวขอแค่ครั้งเดียวเพื่อทำแต้ม นาวามายืนให้ผมยิงหน่อยดิ โอ้ยิงไม่ตายเว้ย ยัน
โอ้
อย่าให้มีเชอร์เทคนะโว้ย
เทพโวยขา
นาวายืนยืนยืนให้ผมยิงหน่อยดิ
Red team win.
อ่ะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นี้นะครับสำหรับวันนี้เออก็ขอให้สับใครแล้วก็
ลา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 
ถ้าใครไม่ชอบก็ dislike อย่างเดียวอย่ามาบ่นนะครับก็โอเคครับก็ขอวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย